ข้างๆอ่ะลูกกดเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำน้ำยาขนมจีนเนี่ยค่ะ
เอามานี่สิคะ
เตรียมครกแล้วนะคะ วันนี้เลิกงานวันนี้วันเสาร์นะคะพรุ่งนี้หยุด ใส่พริกลงไปจ้ะนี่
กินช่วยกัน
แซ่บๆ
ช่วยกันกินช่วยกันเอา
ใส่พริกแล้วนะคะ ก็ใส่กระเทียมค่ะ หอมแดงลงไป โอ้ยครกไม่เข้าที่ ตะไคร้ค่ะ
มะกระชายเหรอคะ
กระชายอ๋อมีค่ะ เกือบลืมนะคะแล้วก็กระชายค่ะ เกือบลืมถ้าพี่สาวไม่บอกลืมแล้วนะคะ เนี่ยกระชายด้วย เสร็จแล้วเราก็ใส่ผงนัวลงไปนะคะ เวลาตำมันจะไม่กระเด็นนะคะ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ยสะเทือนเลื่อนลัด เปลี่ยนที่ก่อน ต้องลงมาตามกับพื้น โต๊ะมันสะเทือนมาก พอค่ะตำแค่นี้ก็พอแล้วนะจ๊ะทุกคน
หยาบหยาบ
หยาบหยาบไม่ใช่หรอกขี้เกียจ
หอมแล้ว
เผ็ดนะเนี่ย
อืม
เธอ ลูกแสบหัว ไม่มีปลาใส่
ไม่ต้องใส่หรอก
โอเคเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวไปต้มน้ำกันเลย นี่ค่ะพริกที่เราตำเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วนะ เราก็จะใส่ปลาร้าลงไปค่ะ ปลาร้าแบบนัวๆเข้มข้นกันเลยครับ ใส่ไปเลย ใส่แค่นี้ก่อนนะคะ อุ้ย แล้วก็ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ น้ำเปล่านะคะ เท่านี้ก่อน ปรุงรสด้วยรสดีค่ะ ผงนัวอีกสักหน่อยนะจ๊ะ
เอาไล่ใส่ไปค่ะ
โอเคค่ะ
ฉันเห็นเขาโต
ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยนะคะ
ชีพันหนึ่งกูบอกโอ้โหเป็นสาวอ่ะ
นี่ ติดเตาได้เลยค่ะ แล้วเราก็รอเดือดนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะจ๊ะ นี่ค่ะ น้ำปลาร้าของเราเดือดแล้วนะคะ ใบมะกรูดของเราก็เริ่มสุกแล้ว เราก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เตรียมถ้วยชามขนมจีนกินกันได้เลยจ้า ปิดเตาแก๊สค่ะ โอ้ นี่ค่ะ คนก่อนนะ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าค่ะ
เธอตักเสร็จแล้วเธอเอาพริกลงใส่ข้างหน้าแบบ
นี่ค่ะ ชอบใบมะกรูดเยอะๆค่ะทุกคน
สวยอ่ะเนี่ยสวย
ค่ะ ผักแกล้มเต็มกระมังเลยค่ะ ทั้งผักสลัดผักคาวตอง นี่
นี่เราใส่น้ำ
เป็นถาดเลยค่ะ นูนอันดา นี่คุณแม่ว้า
พอแล้ว
นี่ค่ะ เราใส่พริกป่นด้วยนะ
หนูจะเอานะ
พริกผัดเผ็ดๆ นี่ค่ะ คนนะ
ต้องปิด
ผักตองเธอ
จ้ะ
ใส่ผักไป
ที่มานั่งให้กำลังใจ
แม่ไม่กินแม่อิ่มแล้วค่ะทุกคน <laughs> มานั่งให้กำลังใจ มานั่งดูคนกินนะนี่
หนูนี่ผักสตองลูก
ไม่เชื่อไม่เอามันค่ะ แม่ไม่ยอมถ่ายให้หนู
โอ้ เสียงหมาแม่งมา
เอาได้เดี๋ยวแม่ถ่ายให้แม่คนก่อนนะ
คุยไอ้ อ่ะก็ใครเขายกหม้อต้มลง วางไว้กับ
พงพมร
ดินเลย
พงพมรหยก
ไม่ได้เอาไปวางไว้เตาเล็กๆ
ค่ะ
ไม่มีอะไรดูสนุกสนุก
ผัก สะใจมากเลยเป็นถาดผู้ลู่เลย
อร่อย
แม่ไม่ยังถ่ายแม่แล้วแม่หนู
นัว
เดี๋ยวจะขุดแปลงขึ้นตรงที่น้ำมัน
แม่ไม่ยอมถ่าย
ชื้นๆน่ะ
เรียน ลูกกินผักด้วย
เอาผักของหนึ่ง
หยิบเลยลูก
แป๊บนึงนะจ๊ะ เยี่ยงของน้ำเยี่ยง
แย่งของน้ากินเป็นไงคะ ใส่เยอะๆ
ถ้าได้มีผักแล้ว มีผักขาวด้วยนะคะแต่เด็กไม่กินมันจะขาว
มีผักคาวแต่เด็กไม่กินไง
กินโชว์ลูกกินโชว์อันนี้ผมนะคะ
ต้มเป็ดอร่อย
อะไรอร่อยยังไงเป็ดน่ากินมากวันเนี้ย สวย
มันเลยเนี่ย
เยิ้มเลย
หยิบขึ้นโอ้โหหนักบุกเลย หนักบุก ไม่ใช่โอ้
บอกให้มาเอามาสองตัวย่างสักตัวนึงเลยแมว
หนัก
แม่ไง
พรุ่งนี้ไง
ใจ
นะคะหนูตักไม่ได้หนูม้วนก็ตักไม่ได้
บอกว่าจะเอามาทำให้นะชีจริง
และอยากกินนะ พูดอย่างนั้นเลยอยากกิน
อืม
ทำอะไรไม่ได้เอามาหนูนู่นแหละจะให้ทำให้
ไม่กินก็ตับอ่ะ จะขโมยกินแล้วนะ
จะให้แต่เมียทำ
ตับอ่ะ
เออ
เมียก็ท้องอยู่
แบ่งไปเลยเนี่ย แบ่งของอันดาไปเลยก็ได้
ดู กูอยากกินต้ม ปลาช่อนต้มหมดแดงใครทำ ใจโตด เหี้ยบอก
เขาพยายามเขาจะพยายามจะหาปลาช่อนให้ได้มันก็ไม่ติด
นั่งฟังเขามา อืม
ไม่ติดสักที
จะกินปลาทอดนะ
มัน
ไปกินใส่ต้มมดแดง
ไม่รู้หักดัก
ใครสามีอยากกิน
อืม
ก็ไอ้นี่อะไรก็ไม่ยอมดักไอ้อะไรนะเป็ดไอ้ เสียบอันนี้ที่
กระชัง
ไม่ใช่อัน
เบ็ด
ปักเป็ดนะ
เออ
ไม่ยอมทำ
ไปหาจับเขียดมาทำเหยื่อ
ขี้เกียจ
อืม
อยากกินแต่กูมั้งเพราะตัวเมียไม่หนัก
หนัก
อืม
เหรอ
มีต้มเป็ดด้วย
สงสัยไม่แน่ใจไม่รู้เหมือนกัน
กินต้มเป็ด อืม ต้มยำเป็ดค่ะ มองไม่เห็นโอ้ยร่วง
ตัวเมีย มัน
ที่สุดแม่ก็อดใจไม่ไหวค่ะทุกคน <laughs>
ก็เอาไปทิ้งแล้ว
ในที่สุดก็กินแล้วจ้าเป็นไงคะแซ่บป่ะจ้า
ก็ไปดูในถังขยะดิ
อืม
เอาอย่าพาน
แซ่บก็ปิดคลิปที่แม่ไปเลยจ้าคนสุดท้ายนะคะทุกคน
ไม่มี
<laughs> ปิดคลิปกันที่แม่กันเลยค่ะทุกคนนะคะขอบคุณที่ติดตามและรับชมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ